ผมขับรถ FD ทางฟ้าเนี่ยมากี่ปีละ
7 ปีแล้วครับผม
7 ปีคันนี้ป้ายแดงมาเลยปะ
ตอนนี้ มือสองครับ
ซื้อมือสองมาแต่ใช้มาแล้ว7
ครับผม
ปี
ครับผม
นะครับรถคันนี้มีอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็คือ รถคันนี้มีอาการ ถ้าเครื่องเย็นจะมีการกระตุกและกระชากครับตัวนี้
ครับ เครื่องเย็นมีอาการกระตุกและกระชาก
ครับผม
นะครับอาการนี้เป็นมานานหรือยัง
ตอนนี้อาการนี้ก็เป็นประมาณ2 เดือนแล้วครับผม
เป็นมา2 เดือน
ครับผม
สำหรับรถยนต์ที่มีปัญหาในส่วนของระบบเกียร์นั้นนะคะ ก่อนอื่นค่ะ จะต้องชำระล้างภายในให้สะอาดค่ะ ด้วยน้ำยาล้างระบบเกียร์ ยกล้อนะคะ ที่มีการขับเคลื่อนค่ะ จากนั้นเข้าเกียร์ดีเพื่อฟรีล้อ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้น้ำยานะคะ ได้เข้าไปชะล้างสนิมและเขม่าทำให้ระบบเกียร์สะอาดขึ้น และทำการ flushing ในขั้นตอนต่อไปค่ะ รวมถึงล้างทำความสะอาดปีกผีเสื้อนะคะ พร้อมกับการปรับจูนค่าใหม่ค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดสมองเกียร์ออโต้ชุดบนค่ะ เปลี่ยนซีลโอริงทั้งหมดค่ะสำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะ เลือกการบำรุงรักษาด้วยการ flushing น้ำมันเกียร์ค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายนะคะ ถ้าเทียบกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์โดยทั่วไปแล้วจะสามารถนำน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปได้เพียง 30% เท่านั้นค่ะ ประโยชน์ของการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเกียร์สังเคราะห์จะเข้าไปอยู่ในระบบ 100% เต็มค่ะ ช่วยลดการสึกหรอและความเสียหายของระบบเกียร์ ช่วยยืดอายุการทำงานของเกียร์ทำให้เกียร์ทำงานดีขึ้น นิ่มนวลแม่นยำ เกียร์เบาเข้า smooth จังหวะในการขับขี่ดีขึ้นค่ะ จากนั้นค่ะ เปิดฝาครอบวาล์วบำรุงรักษาด้วยสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยแก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย เคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบบำรุงรักษาระบบเกียร์ค่ะ ด้วยสารเคลือบเกียร์ออโต้ ช่วยลดการสึกหรอของระบบเกียร์นะคะ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก เกียร์ไม่เข้า เกียร์วืด บำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ด้วย VT1 Super Treatment ค่ะ ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ ป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีดนะคะ ช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ค่ะ สารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับสมาชิกนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับรถยนต์ของท่านนะครับถ้าเกิดปัญหามีปัญหาในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ต่างๆ สามารถปรึกษาที่สใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับวันนี้นะครับต้อนรับสมาชิกนะครับและกำลังทดสอบภาคสนามนะครับ Honda Civic FD นะครับนางฟ้าคันนี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวจะมาดูกันก่อนว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยมาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับรบกวนขอชื่อนิดนึงครับ
ครับผมชื่อเอกพงศ์ครับผม
ครับผมขับรถ FD ทางฟ้าเนี่ยมากี่ปีละ
7 ปีแล้วครับผม
7 ปีคันนี้ป้ายแดงมาเลยปะ
ตอนนี้ มือสองครับ
ซื้อมือสองมาแต่ใช้มาแล้ว7
ครับผม
ปี
ครับผม
นะครับรถคันนี้มีอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็คือ รถคันนี้มีอาการ ถ้าเครื่องเย็นจะมีการกระตุกและกระชากครับตัวนี้
ครับ เครื่องเย็นมีอาการกระตุกและกระชาก
ครับผม
นะครับอาการนี้เป็นมานานหรือยัง
ตอนนี้อาการนี้ก็เป็นประมาณ2 เดือนแล้วครับผม
เป็นมา2 เดือน
ครับผม
รู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไงครับ
ก็คือผมรู้จักทาง YouTube ครับผม
แปลว่ารถนี่มีปัญหาก็ search เข้าไปหาข้อมูลเลย
ครับผม
นะครับไป search ว่าไง
ก็คือ search คำว่าไอ เกี่ยวกับพวกเกียร์ออโต้ของ FB ของ Civic รุ่น
ครับ
FB รุ่นนางฟ้าครับผม
ครับก็คือ search เข้าไปเลย
อ่า ครับผม
Honda FD เกียร์กระตุก
ครับผม
เจอเป็นไงฮะ
แล้วก็จะเจอขึ้นว่า ช่างใหญ่
อาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับผม
ดีดขึ้นมาเลย
ครับผม
นะครับเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่าคนเข้าไปดูเยอะมาก คนเข้าไปดูเยอะมากเราช่วยเหลือนะครับ ท่านสมาชิกที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโทรการปรึกษานะครับการแก้ปัญหานะครับบางทีเจ้าของรถเองไม่สะดวกมานะครับก็มีทีมงานชมรมรวมช่างด้วยใจกว่า400อู่ นะครับที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยใกล้ตรงไหนเราก็แนะนำให้ไปตรงนั้นนะครับแล้วก็แนะนำในการดูแลรถคันนั้นให้กลับมาใช้งานได้แต่ส่วนมากนะฮะ รถส่วนมากเนี่ยเจ้าของรถเองเนี่ยอยากเดินทางมาหาอาจารย์ใหญ่อยากนำรถมาแก้ไขที่ตาคี นะครับก็เลยต้องเดินทางกันมาไกลเลยทีเดียวนะครับรถยนต์คันนี้ search มาแล้วเจอปัญหาแบบเดียวกันเลย นะครับอาการกระตุกกระชากอาการวืด ซึ่งเป็นโรคประจำตัวของ Honda อยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปถามนิดนึงว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยเปลี่ยนถ่ายทุกกี่เดือนทุกกี่กิโลฮะ
ทุกๆ40,000ครับผม
ประมาณ
ครับประมาณ 40,000
โดยประมาณ 40,000 กิโล
ครับ
ระยะ7 ปีเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มากี่ครั้ง
ประมาณ3 ครั้งครับผม
3 ครั้งแปลว่าใช้รถน้อยมาก
ครับ
ใช้รถน้อยมากนะฮะเพราะว่าเราประเมินจาก ปีแล้วก็การเปลี่ยนถ่าย นะครับก็แค่เปลี่ยนมา3 ครั้งนี่ประมาณ120,000
ครับ
นะครับ4 3 12 120,000 120,000ก็หารไปที่7 ปีก็วิ่งไม่เท่าไหร่เอง นะครับ ตัดสินใจมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งวันนี้มาทำอะไรบ้าง
ก็คือมาแก้ปัญหาเกียร์กระตุก
ครับ
ครับแล้วก็จะทำไอตัว ล้างปีกผีเสื้อแล้วก็ตัว สมอง ของเกียร์
สมองเกียร์
ครับ
เอ๊ะทำไมรู้ระบบเยอะจัง
อ๋ออันนี้ผมก็ดูจาก พี่ๆที่เขาซ่อมเขาอธิบายให้ฟังครับผม
นี่ครับอันนี้คำถามผมเหมือนไปหลอกถามเนาะมาดูคือ YouTube จริงหรือเปล่านะครับ นั่นคือข้อมูลเลยนั่นคือข้อมูลเลยที่เราให้นะครับวันนี้ได้มาทำทั้ง step เลยเอาง่ายๆว่าดูแลจน ระบบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ นะครับแล้วก็ระบบเกียร์ทำ flushing ดู solenoid ดูสมองเกียร์ชุดบนนะครับเปลี่ยนถ่ายนะครับน้ำมันเกียร์นะครับดูตรวจสอบในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ล้างปีกผีเสื้อหัวเทียนคอยไฟต่างๆนะครับแล้วก็ set up ด้วยระบบ ECU นะครับ ตอนนี้ทดสอบการขับขี่แล้วรถเป็นไงบ้าง
ตอนนี้รถกลับมาปกติครับผมจากที่เคยกระตุกกระชากตอนนี้ก็หายขาดจากที่เคยฟ้องขึ้นหน้าจอคือ
อ่าฮะ
ก็ตอนนี้ก็ ไม่ฟ้องแล้วครับตอนนี้ก็คือปกติแล้วครับ
ไม่ฟ้องแล้วไม่มีไฟโชว์แล้ว
ใช่
นะครับไม่มีไฟดีกับพี่ไม่มีไฟโชว์
ใช่ครับผม
นะครับกลับคืนมาแล้ว
ครับผม
นะครับใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงฮะ
ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมงครับผม
8 ชั่วโมงเต็มเต็ม1 วัน
ครับ
1 วันเนี่ยแหละครับคือทำยังไงก็ได้นะที่จะให้เจ้าของรถจบเสร็จและกลับภายใน1 วันนี่คือใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเพราะอาการแบบนี้เนี่ยถ้า ไม่รู้จริงๆหรือว่าไม่มีวิธีการแก้ไขจริงๆนี่คืออยู่กันยาว นะครับเคยนำรถไปตรวจสอบมาแล้ว ใช่ไหมฮะก่อนที่จะมาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
เคยแล้วครับ
กี่ไปปางกี่ที่ฮะ
ไป2ที่ครับผม
เป็นไงบ้างฮะเอาที่แรกก่อน
ที่แรกก็คือจะให้โอเวอร์ฮอลเกียร์ครับ
โอเวอร์ฮอลเกียร์นะครับ ค่าใช้จ่ายประมาณ
ประมาณ60,000ครับผม
60,000ทำไมไม่โอเวอร์ฮอลล่ะ
ก็คือ ถ้าโอเวอร์ฮอลไปแล้วก็กลัว ไม่จบ
กลัว
กลัวบานปลายครับ
โอวันไป
ครับ
นะครับอู่ที่2
อู่ที่สองก็ แนวทางเดียวกันครับ
แนวทางในการโอเวอร์ฮอล
ครับ
ยกเกียร์
ครับผม
นะครับค่าใช้จ่ายล่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณ55,000ครับ
50,000ถูกกันมาหน่อย
ครับผม
นะครับถ้าไปอู่ที่3เราจะเหลือ40,000นะ
ครับ
<laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับก็ รถจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกนะฮะถ้าเราจะโอเวอร์ฮอลจริงๆเนี่ยเกียร์จะมีลักษณะยังไงคือหนึ่งนะครับเข้าเกียร์ D แล้ว แต่คันเร่งเหยียบส่งคันเร่งไปแล้วเกียร์ไม่เข้า คือรอบเครื่องเนี่ยขึ้นไปเลย 3,000 รอบแล้วรถค่อยๆไหลออก อันนี้คือระบบ torque นะครับภายในระบบ turbine torque เนี่ยคือเสียหายหมดแล้ว นะครับอันนี้คือต้องโอเวอร์ฮอลแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการเข้ามาแล้วรอแล้วกระชากตึ้ง ยังมีโอกาส เกียร์กลับมาได้ เกียร์กลับมาใช้ได้ นะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเกิดจากระบบการรั่วภายในเท่านั้นเองเราแก้ปัญหาตรงจุดเท่านั้นเองครับวันนี้ได้ยกเกียร์ลงมาไหมที่ใหญ่ยนต์
ไม่ได้ยกครับผม
ไม่ได้ยกเลย
ครับผม
นะครับก็ทำแค่ชุดบนเหมือนกันใน
ใช่
YouTube เลย
ถูกต้องครับผม
นะครับแค่นั้นเองรถกลับมาปกติแล้ว
ครับ ถูกต้องครับ
การดู YouTube กับการเดินทางมานี่รู้สึก เสียเวลากับการเดินทางมาไหมวันนี้
คุ้มค่ามากกว่าครับ
นะฮะ ก็เดินทางมาก็ต้องมาแต่เช้าแน่นอนนะครับเพราะต้องมาจองคิวกันด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ต้องทำงานทั้งวันนะครับตอนนี้6 โมงแล้วนะเรายังมา test รถกันอยู่เลย
ครับผม
นะครับมา test เพื่อ จะส่งให้เจ้าของรถเนี่ยนำรถกลับบ้าน นะครับสารเสริมประสิทธิภาพต่างๆที่ใส่ในรถคันนี้ก็คือครบเลยนะครับเพื่อจะยืดอายุแล้วก็ดูแลในเรื่องของระบบเครื่องยนต์และเกียร์ต่อไปนะครับเกียร์นะครับอาการกระตุกกระชากเป็นอาการที่หนักมาก่อน ตอนนี้เกียร์ดีขึ้นโอกาสกระตุกกระชากยังมีไหมผมบอกว่ายังมีนะฮะ
ครับ
ยังไม่ต้องตกใจ นะครับเพราะว่ารอให้สารเสริมประสิทธิภาพเข้าไปฟื้นฟูในระบบก่อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ O-ring แล้วก็ solenoid ต่างๆนะครับแต่เกียร์ตอนนี้คือกลับมาเนี่ย มันพลิกมาแล้วดีขึ้นคราวนี้ การใช้งานของเราล่ะ เราจะทำยังไงหนึ่งก็คือใช้งานปกตินี่แหละนะครับลดอาการเร่งในรอบสูงหรือมีการเชนเกียร์กระชาก นะครับเพื่อฟื้นฟูในเรื่องของระบบไปแค่ช่วงเดียว นะครับก็ฝากไว้แค่การขับขี่มีแค่นี้ไม่มีอะไร นะครับเอาฝากถึงสมาชิกหน่อยครับที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับแล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้หาทางแก้ปัญหายังไม่ได้นะครับ
ผมก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆ ทุกคนนะครับคือ ที่ใช้รถ Civic รุ่น FD
ครับ
ตัวนี้คือถ้ามีปัญหาเกียร์กระชากเกียร์กระตุกตัวนี้ผมอยากให้เพื่อนๆลองมาปรึกษาทาง
อย่าหยุดนิ่งครับ
อาจารย์ ใหญ่
ครับ
ยนต์จุนนิ่งครับ
ครับ
อยู่ที่อำเภอตาคีจังหวัด
นครสวรรค์
นครสวรรค์ครับผม
ครับผมก็มีสอง
ก็คือตัวนี้คือ
สาขาด้วย ครับ
มาแล้วแก้จบครับผมภายในวันเดียว
แก้จบ ยิ้มยิ้มกลับบ้าน
ครับผมแล้วก็จะไม่มีปัญหาบานปลายครับผม
นะครับ ครับวันนี้คือชัดเจนทุกอย่างคือ มีการเปลี่ยนหรืออะไรตัวไหนนี่คือพนักงานนะครับในอู่ก็จะมาตามมา ให้ไปดูในปัญหาของแต่ละระบบทั้งหมดเลย นะครับเพื่อที่ให้เจ้าของรถเองสบายใจด้วยในการตรวจสอบนะครับแล้วก็ในการแก้ไข นะครับเดี๋ยวมาถามคนข้างหลังดีกว่านะครับเห็นนั่งนิ่งๆมาตลอดเลยสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อสมยงครับ
ครับ เมื่อเช้ามาเป็นไงบ้าง
ก็
ขอไมค์นิด
ตอนที่ขับรถมาก็ กลัวครับระแวงว่าจะมาถึงอู่หรือเปล่า
ระแวงเลยเหรอ
ครับผม
นะครับแปลว่าหนักมาก
ก็หนักครับเพราะมันหลังๆมันเริ่มบ่อยมันเริ่มถี่ขึ้น
ครับ
แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นตอนไหน
นะครับตอนนี้เป็นไงฮะนั่งสบายขึ้นไหม
ก็คุ้มค่ากับที่รอทั้งวันนะครับก็
ที่รอทั้งวัน
ก่อนหน้านี้ก็มีการหาข้อมูล
ครับ
ตรงอู่นู่นอู่นี่ก็กลัวไปแล้วมันไม่จบ แต่ก็ดูจาก ทาง YouTube ทางอะไรทางเพจนะครับ
ครับ
แล้วก็มันมีอาการตรงกับรถของเราด้วย
อืมครับผม
ก็หลายๆคนก็มีการรีวิวก็ค่อนข้างมั่นใจก็เลยอยากจะลองมาดูครับ
ครับผมวันนี้ชัดเจนเลยเป็นไงบ้างครับวันนี้ในอู่
ครับผม ก็เห็นทางพี่ช่างทุกคนก็แค่ว่าทำงานด้วยความตั้งใจนะครับ
ครับ
ตั้งใจแล้วก็ในส่วนของเรื่องประสบการณ์เรื่องอะไรผมค่อนข้างมั่นใจนะครับจากที่ดูการทำงานนะครับ
ครับ สมาชิกก็เดินทางเข้ามาแน่นมากวันนี้
ใช่ครับ <laughs> ต้องมาตั้งแต่เช้านะครับ
ต้องมาแต่เช้านะฮะครับผมก็ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
นะครับสำหรับการติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับทั้งช่องทางทาง YouTube ด้วยนะครับรถยนต์มีปัญหาปรึกษาที่สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับโทรปรึกษาก่อนนะครับผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพนะครับสามารถเข้าไปที่ LINE แอดของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับจะสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อนะครับใน LINE แอด ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้เลย นะครับผลิตภัณฑ์นะครับนำไปเพื่อดูแลนะครับไปเพื่อฟื้นฟูในเรื่องของรถยนต์ของท่านเพื่อการใช้งานที่ยืนยาววันนี้นะครับก็ต้องส่ง Honda FD คันนี้กลับบ้านแล้วนะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ